แล้วก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปเนื้อเรื่อง Sherlock Holmes ซีซั่นที่สาม อี พี ที่สาม ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปดูกันเลย ชายคนนี้มีชื่อว่าแมกเนซูน ตอนนี้เขาก็ถูกเชิญมาประชุม เพราะว่าชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะเข้าถึงคนใหญ่คนโตได้เยอะเกินไป ทั้งๆที่เขาเป็นแค่เจ้าของสำนักพิมพ์ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ฉลาด และเขาก็สามารถวิเคราะห์หาจุดอ่อนของแต่ละคนได้ แถมเขายังมีข้อมูลของทุกคน หลังจากการประชุมเขาก็มาเจอกับคุณหญิงเป็นการส่วนตัว ที่มาเจอเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการข่มขู่เธอ เอาเรื่องของสามีมาข่มขู่เธอ สามีของคุณหญิงเนี่ยเคยเขียนจดหมายรักไปหาเด็กอายุสิบห้า แล้วถ้าคนอื่นเห็นหรือว่าประชาชนรับรู้ มันก็คงไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าผู้ใหญ่ที่มีอายุขนาดนั้น แถมยังมีตำแหน่งใหญ่โต กลับไปมีอะไรกับเด็กอายุสิบห้า ถ้าประชาชนทุกคนรู้ก็คงหมดความน่าเชื่อถือ แมกเนซูนเขาก็มีหลักฐานเป็นจดหมายแล้วก็ภาพถ่าย และที่เขาทำมาทั้งหมดก็เพื่อที่เขาจะได้มีอำนาจควบคุมคุณหญิง แล้วก็สั่งคุณหญิงให้ทำตามที่เขาต้องการอีกทีนึง คุณหญิงก็ตอบโต้อะไรไม่ได้ พอเธอนั่งรถเธอก็นึกออกว่ามันน่าจะมีอยู่แค่คนคนเดียว ที่สามารถจะมาเจอกับแมกเนซูนได้ เขาก็เลยสั่งลูกน้องของเธอ ให้ขับรถไปที่ถนนเบเกอร์ที่อยู่ของเชอร์ล็อกโฮม เวลาก็ผ่านมาได้สักพักหนึ่ง หลังจากที่วัตสันกับแมรี่แต่งงานกัน วัตสันก็ย้ายมาอยู่กับแมรี่ถาวรเลย เพื่อนบ้านของวัตสันก็มีเรื่องมาขอให้เขาช่วย เธอมาขอให้วัตสันช่วยตามหาลูกชาย คนที่มีชื่อว่าไอแซค ลูกชายของเธอเนี่ยหายไปไม่กลับมาบ้านเลย เธอก็คิดว่าน่าจะออกไปเล่นยา วัตสันก็แนะนำว่าให้ไปหาโฮมดีกว่าไหม ไอเรื่องแบบนี้เขาไม่น่าเกี่ยว แมรี่บอกว่าวัตสันเนี่ยไม่ได้เจอโฮมมาหนึ่งเดือนแล้วนะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็ไม่รู้จักโฮมอีก เธอก็เลยมาขอให้วัตสันช่วยแทน เขาก็ถามว่าพอจะรู้ไหมว่าลูกชายคุณอยู่ที่ไหน พอวัตสันได้ที่อยู่ เขาก็จะไปตามเด็กคนนั้นกลับมา แล้วก็บอกให้แมรี่อยู่ที่นี่แหละ เพราะว่าเธอท้องอยู่ แมรี่ก็ไม่สนเธอจะไปด้วย พอมาถึงเขาก็เตรียมอาวุธกล่าวว่าจะมีเรื่องแน่นอน มันก็มีขี้ยาเฝ้าประตูอยู่ วัตสันก็ไม่สนเขาก็บุกเข้าไปเลย เดินไปเดินมาเขาก็หาไอแซคไม่เจอ ก็เลยหันมาถามไอ้ขี้ยาว่านี่เห็นคนชื่อไอแซคหรือเปล่า ขี้ยาคนนี้ก็ไม่ตอบควักมีดออกมาโชว์ เขาก็บอกว่าถ้าวัตสันไม่ออกไปเดี๋ยวจะแทงให้ตายเลย วัตสันก็บอกโอ้โหแทงตรงนั้นมันไม่ถึงหรอก นี่มันต้องยืนใกล้ๆแบบนี้ ทีนี้จะถามอีกรอบนึงว่าเห็นคนที่ชื่อไอแซคไหม ขี้ยาก็ไม่ตอบ ก็เลยโดนวัตสันทำให้แขนบิด ทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าไอแซคอยู่ที่ไหน ขี้ยาก็บอกว่าไม่แน่ใจอยู่ข้างบนมั้งลองไปหาดูดิ พอขึ้นมาด้านบนก็เจอคนติดยาเพียบ วัตสันก็เจอไอแซคแล้ว แต่ว่าเขายังดูเมายาอยู่เลย มันก็มีขี้ยาแถวนั้นทักวัตสัน เอ้าเป็นไงมั่งวัตสัน ไม่นึกว่าจะมาเจอกันที่นี่ วัตสันฟังเสียงนี้มันก็คุ้นเหลือเกิน หันไปดูนี่โฮมนี่หว่า โฮมก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังทำงานอยู่ งานอะไรของมึงโฮมมาเมายาอยู่แบบนี้ โฮมก็บอกว่าอ๋อเขาปลอมตัวอยู่ไง แมรี่ก็ขับรถมาบอกให้ทั้งคู่ขึ้นรถมาเลย ไอ้ขี้ยาที่โดนวัตสันหักแขนเขาก็ขอขึ้นรถไปด้วย วัตสันก็ใจดีให้ขึ้นมาด้วย พอเขาขึ้นมาเขาก็ทักโฮมว่า เอ้าเป็นไงบ้างเซลซ่า วัตสันก็ถามว่าเซลซ่านี่ใคร โฮมบอกว่าก็บอกแล้วไงว่าเขาปลอมตัวอยู่ วัตสันก็พาโฮมไปตรวจดูว่าเขาเนี่ยใช้ยาจริงหรือเปล่า แมรี่บอกว่านี่ถามจริง สภาพอย่างนี้ยังบอกว่าไม่ได้ใช้ยาอีกเหรอ เธอก็เลยเดินไปตบหน้าโฮม เพราะว่ามันน่าเสียดายที่สมองดีๆอย่างโฮมดันเอาไปเล่นยาซะอย่างนั้น วัตสันก็บอกโฮมว่าถ้ามีอะไรก็โทรมาบอกกันดีๆก็ได้ โฮมก็บอกว่าเขาทำคดีอยู่ นี่จะเป็นห่วงอะไรกันขนาดนั้นมันก็มีข้อความส่งมาหาโฮมตอนนี้ก็ได้เวลาที่เขาต้องไปทำคดีต่อและที่โฮมเล่นยาก็เพราะว่าเขาอยากลงหนังสือพิมพ์ตอนนี้ก็ได้เวลาเล่นเกมละวัตสันก็นั่งแท็กซี่มากับโฮมด้วยก่อนจะมาเขาก็คุยกับแมรี่ว่าเดี๋ยวจะไปทำคดีกับโฮมก่อนโฮมก็ถามกับวัตสันว่าเคยได้ยินชื่อของแมกเนซูนไหมวัตสันก็บอกว่าเคยไอคนนี้มันเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์โฮมก็เดินทางมาถึงหน้าแฟลตของตัวเองเขาแค่เห็นประตูก็รู้แล้วว่าไมคอฟมันมาทำอะไรที่นี่เพราะว่ามันมีแค่คนเดียวที่ชอบจัดที่เคาะประตูให้ตรงพอเข้ามาที่บ้านก็เจอไมคอฟนั่งรออยู่วัตสันเนี่ยเป็นคนเรียกไมคอฟมาเองแหละเรียกมาให้ช่วยดูโฮมหน่อยส่วนไมคอฟก็ให้แอนเดอร์สันมาค้นห้องของโฮมเผื่อจะเจอยาเสพติดจะได้ยึดออกไปเลยแต่โฮมบอกว่าเขาไม่ได้ติดยานี่เขากำลังทำคดีอยู่วัตสันก็สงสัยนี่เก้าอี้เขาหายไปไหนโฮมบอกว่าเอาออกไปแล้วเพราะว่าเวลานอนเขามองห้องครัวไม่เห็นทางโฮมเองก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยติดยาไมคอฟก็เดินดูรอบๆเจอห้องของโฮมล็อกไว้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยโฮมไม่ได้กลับมาบ้านแล้วปกติโฮมมันก็ไม่เคยล็อกประตูอยู่แล้วด้วยถ้าแม่ไม่สั่งแสดงว่าห้องนี้ต้องมีอะไรสักอย่างพอโฮมเห็นว่าไมคอฟจะเปิดประตูห้องเขาก็บอกว่าเออยอมรับก็ได้ว่าเขาเนี่ยติดยาแต่ว่าที่ทำมันทั้งหมดเนี่ยมันก็เพื่อคดีจริงๆงั้นคดีอะไรลองบอกมาได้ไหมโฮมก็บอกว่าคดีของแมกเนซูนพอได้ยินชื่อนี้ไมคอฟก็สั่งให้คนอื่นออกไปก่อนแล้วก็ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งถ้าเอาชื่อที่ได้ยินเมื่อกี้ไปบอกคนอื่นในนามของหน่วยรักษาความปลอดภัยของอังกฤษขอสัญญาเลยว่ามันจะมีข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในคอมของพวกคุณแล้วมันจะส่งผลให้พวกคุณโดนจับทันทีทีนี้ก็ขอแค่ห้ามพูดชื่อนี้แล้วก็ออกไปได้แล้วทั้งสองคนเนี่ยก็รีบออกไปก่อนไมคอฟเขาก็แนะนำว่าโฮมเนี่ยอย่าไปยุ่งกับแมกเนซูนจะดีกว่าเพราะว่านี่มันไม่ใช่เรื่องของโฮมแต่ถ้าโฮมต่อต้านแมกเนซูนมันก็เหมือนว่าโฮมกำลังจะต่อต้านไมคอฟอยู่เหมือนกันโฮมเขาก็ไม่สนเขาก็เชิญให้ไมคอฟเนี่ยออกไปจากห้องเขาได้แล้วไมคอฟก็ยอมออกเพราะว่าโฮมเมายาอยู่พูดอะไรไปตอนนี้โฮมมันก็คงไม่ยอมฟังโฮมบอกกับวัตสันว่าตอนนี้เขานัดเจอกับแมกเนซูนในอีกสามชั่วโมงเดี๋ยวจะขอตัวอาบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็อย่าไปเข้าห้องนอนของเขานะพอโฮมเข้าห้องน้ำไปวัตสันก็สงสัยว่าห้องนอนมันจะมีอะไรทำไมถึงห่วงจังเลยเขาก็เลยกะจะเดินไปดูสักหน่อยมันก็มีผู้หญิงคนนึงเปิดประตูออกมาจากห้องนอนของโฮมงงเลยครับพอดูดีๆคนนี้เจนีนนี่หว่านี่เป็นเพื่อนของแมรี่ไม่ใช่เหรอเธอก็ทักวัตสันว่าเป็นไงมั่งแมรี่สบายดีไหมเนี่ยตอนนี้เธอกำลังรีบเลยทุกคนเนี่ยออกไปกันหมดแล้วใช่ไหมวัตสันก็งงทำไมผู้หญิงมาอยู่ในห้องนอนของโฮมได้วะแล้วทำไมถึงใส่ชุดนอนด้วยเจนีนเธอก็ถามว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงไหมนี่ไมค์มาที่นี่ด้วยเหรอไอสองพี่น้องคู่นี้มันทะเลาะกันประจำเลยวัตสันก็เออไม้ไม้ไหนวะไมคอฟหรือเปล่าก็ใช่ไงไม้เป็นชื่อเล่นแล้วเชออะไรอยู่ที่ไหนตอนนี้วัตสันก็บอกอ๋อเขาเพิ่งอาบน้ำเจนินก็เลยเดินไปห้องน้ำไปอาบน้ำกับโฮมด้วยว่าไงจะที่รักที่ว่างพอไหมวัตสันงงเข้าไปใหญ่ไอ้นี่มันคืออะไรกันพอโฮมอาบน้ำเสร็จเขาก็ออกมาวัตสันก็ทำหน้าเหมือนมีอะไรสงสัยเลยก็ใช่ไงโฮมมีสงสัยหลายอย่างเลยนี่นายมีแฟนแล้วเหรอโฮมก็บอกว่าดูจากสถานการณ์แล้วมันก็น่าจะใช่แหละเขาก็อธิบายเรื่องแมกเนซูนว่าผู้ชายคนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนฉลามที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์เขาเนี่ยหน้าตาเฉยเมย ลอยไปลอยมาหน้าตาไร้วิญญาณ พวกเราเนี่ยเคยเจอกับฆาตกรกับโรคจิตมาก็เยอะ แต่ไม่เคยมีใครทำให้รู้สึกกระวนกระวายได้เท่าคนนี้เลย เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่วัตสันก็ยังสงสัยโฮมนี่มึงมีแฟนแล้วจริงเหรอ เอ้าก็ใช่ไงตอนนี้คบกับเจนีนอยู่ ใช่ไง ทีนี้สนใจจะอธิบายเพิ่มเติมอะไรอีกสักนิดหนึ่งไหมว่าไปเจอกันมาได้ไงอะไรประมาณเนี้ยโฮมก็บอกว่าเราสองคนก็อยู่ในจุดที่ดีอยู่ เจนีนก่อนจะออกไปทำงานเธอก็มาคุยกับโฮมเธอก็ถามว่านี่เชอร์เมื่อคืนคุณหายไปไหนมาโฮมก็บอกว่าอ๋อผมทำคดีมาไงวัตสันก็เออไอ้คู่นี้มาสวีทกันจังเลยเจนีนก็บอกว่าเดี๋ยวจะชวนแมรี่มากินดินเนอร์ด้วยเอาเป็นที่บ้านแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เธอต้องไปทำงานก่อนวัตสันก็เออได้เลยดินเนอร์โอเคก่อนจะไปทั้งคู่ก็จูบลากันวัตสันก็อึ้งโฮมเนี่ยมันมีแฟนแล้วจริงๆเหรอวะเนี่ยพอเจนีนออกไปโฮมก็มาคุยเรื่องแมกเนซูนต่อเขาบอกว่าวัตสันรู้ใช่ไหมว่าไอ้คนนี้มันเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นมากกว่านั้นไอ้คนนี้มันใช้อำนาจแล้วก็เงินของตัวเองเพื่อให้ได้ข้อมูลที่สำคัญมาและคนนี้มันก็รู้จุดอ่อนของทุกคนทุกคนก็คือทุกคนที่เขารู้จักพอรู้จุดอ่อนของแต่ละคนจะไปสั่งการคนนั้นหรือควบคุมทั้งประเทศก็ยังทำได้พวกเราเนี่ยสืบจนรู้มาว่าแมกเนซูนสร้างสถาปัตยกรรมความรู้ขึ้นมามันไม่มีใครสามารถเข้าแฮกที่นี่ได้และที่นี่ก็มีชื่อว่า Apple Door วัตสันก็ถามว่าดินเนอร์ฮะดินเนอร์อะไรก็ฉันกับแมรี่ดินเนอร์กับนายแล้วก็แฟนของนายไงโหวัตสันนี่จริงจังปะเนี่ยตอนนี้กำลังพูดถึงเรื่องทั้งโลกเนี่ยกำลังโดนสั่งการมาจากบ้านหลังนี้แต่นายมาพูดเรื่องดินเนอร์เนี่ยนะวัตสันอ่ะก็ได้งั้นมาคุยเรื่องบ้านนี้กันต่อโฮมเขาก็อธิบายต่อว่าไอ้บ้านหลังนี้มันเป็นคลังข้อมูลที่มีความอันตรายจากทั่วทุกมุมโลกมารวมกันมันก็จะเป็นพวกข้อมูลเรื่องอื้อฉาวเรื่องที่จะแบล็กเมย์แล้วก็เอาข้อมูลพวกนั้นไปสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้แถมข้อมูลมันก็ไม่ได้อยู่ที่บนคอมแล้วพวกเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเก็บข้อมูลพวกนั้นไว้ที่ไหนแต่ว่ามันอยู่ในบ้านหลังนี้แหละแล้วถ้าแมกเนซูนมันยังมีข้อมูลพวกนั้นอยู่เขาก็สามารถสั่งให้ใครทำอะไรก็ได้นั่นก็หมายความว่าเขามีอำนาจเหนือทุกคนแล้วตอนนี้แมกเนซูนเขาก็มาถึงที่บ้านของโฮมแค่เห็นป้าฮัสสันเขาก็รู้ข้อมูลทั้งหมดของเธอแล้วก็รู้จุดอ่อนของป้าด้วยว่าคือกัญชาโฮมก็ทักทายตามปกติเขาก็เริ่มวิเคราะห์วัตสันก็เจอจุดอ่อนของเขาก็คือพี่ชายที่มีชื่อว่าเฮลี่แล้วก็ภรรยาที่มีชื่อว่าแมรี่และที่โฮมนัดเจอกับแมกเนซูนที่นี่ก็เพราะว่าเขานี่อยากไกล่เกลี่ยกันโฮมโดนคุณหญิงอลิซาเบธขอร้องมาเรื่องจดหมายของสามีของเธอเพราะว่าเธออยากได้จดหมายพวกนั้นคืนเขาก็ลองวิเคราะห์ข้อมูลของโฮมดูก็เจอจุดอ่อนของโฮมและก็คือไอรีนจิมเมเรียตี้วัตสันแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายโฮมก็ถามว่านี่ฟังที่เขาพูดบ้างหรือเปล่าแมกเนซูนก็บอกว่าตอนนี้เขากำลังอ่านอยู่จุดอ่อนของโฮมเนี่ยมีเยอะมากเขาก็ไม่ได้ฟังที่โฮมพูดเลยแถมจะเข้าห้องน้ำก็ไม่ยอมไปที่ห้องน้ำมาเยี่ยวใส่บ้านโฮมอีกเขาใช้ให้โฮมไปบอกคุณหญิงว่าไอ้จดหมายพวกนี้ยังไงเขาก็ยังใช้อยู่ยังไงก็ไม่ให้คืนหรอกจากนั้นเขาก็กลับวัตสันก็งุนหงิดที่แมกเนซูนมันทำไอ้นี่มันน่ากระทืบมากโฮมก็ถามว่าวัตสันสังเกตสิ่งแปลกๆที่เขาทำไหมตอนที่เขาแสดงจดหมายให้พวกเราดูแมกเนซูนเนี่ยมันคิดว่าเขาติดยาจริงๆแล้วคืนนี้เขาก็จะอยู่ในเมืองนี้จดหมายฉบับนั้นก็น่าจะอยู่ในตู้เซฟที่ทำงานในลอนดอนของเขาคืนนี้เขาจะออกไปกินมื้อค่ำกับกลุ่มตลาดตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มเดี๋ยวนะโฮมนี่เอ็งไปรู้ตารางงานของเขาได้ไงโฮมก็บอกว่าเอานะเรื่องนั้นช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเขารู้แล้วกันเดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มเขาขอตัวไปซื้อของก่อนแล้วอีกอย่างนะวัตสันห้ามเอาปืนหรือมีดหรืออะไรก็ตามห้ามเอาไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวก่อนโฮมนี่โฮมคิดไปเองหรือเปล่าว่าฉันจะไปด้วยโฮมบอกว่าโห เพราะว่าชีวิตของวสันต์มันน่าเบื่อไงตั้งแต่วสันต์แต่งงานน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้นแน่นอนว่าวสันต์ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าอยากหาอะไรสนุกสนุกทำพอถึงเวลาวสันต์ก็มาตามนัดโฮมก็เดินมาบอกว่าห้องทำงานของแมกเนซูนอยู่ด้านบนมีระบบรักษาความปลอดภัยถึงสิบสี่ระดับทีนี้อยากรู้ไหมว่าพวกเราจะบุกเข้าที่นั่นยังไงนี่คีย์การ์ดของเขาเพิ่งขโมยมาเมื่อวานแต่มันก็มีแค่แมกเนซูนคนเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้แล้วถ้าเราใช้เปิดตอนนี้จะเป็นยังไงแน่นอนมันจะมีรปภมาลากตัวเขาแล้วก็เอาไปกระทืบแต่ถ้าเอาคีย์การ์ดมาทาบกับโทรศัพท์มันจะทำให้แถบแม่เหล็กของคีย์การ์ดเสียจากนั้นมันจะมีกล้องส่องดูว่าไอคนที่ใช้คีย์การ์ดเนี่ยใช่แมกเนซูนหรือเปล่าภาพมันก็จะถูกส่งไปที่พนักงานส่วนตัวของเขาเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจที่จะให้ยืนยันตัวตนวสันต์ก็ถามว่าเออแล้วไอคนนั้นมันจะช่วยพวกเราหรือไงก็นี่ไงถึงได้ไปซื้อของมาผมก็เอาคีย์การ์ดไปแตะแล้วก็แน่นอนมันเข้าไม่ได้ระบบมันก็แจ้งเตือนตามที่เขาบอกผู้ช่วยของแมกเนซูนเปิดภาพมาก็เจอหน้าโฮมแต่ว่าผู้ช่วยของเขาเนี่ยคือเจนีนเพราะวสันต์ได้ยินเสียงนั่นมันเสียงเจนีนไม่ใช่เหรอโฮมบอกให้วสันต์หุบปากก่อนเพื่อนโฮมบอกว่าว่าไงจ๊ะที่รักเนี่ยให้เขาเข้าไปได้ไหมมีของขวัญจะมาเซอร์ไพรส์มันก็มีคนเดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นวสันต์ก็ทำหน้าแบบครับไม่มีอะไรครับเดินต่อไปเลยครับผมโฮมมาขอเจนีนมั่นเธอก็เลยดีใจปล่อยให้โฮมเข้ามาวสันต์ก็บอกว่าเดี๋ยวนะโฮมเมื่อกี้นายเพิ่งขอเธอมั่นเพื่อที่จะบุกไปห้องทำงานของเจ้านายเธอเนี่ยนะก็ใช่ไงเอ้าแล้วจะทำไงต่อจะแต่งงานกับเธอเนี่ยนะโฮมบอกว่าไม่แต่งอยู่แล้วอ่ะแล้วจะบอกเจนีนว่าไงก็บอกเธอไปตรงๆว่ามันคือแผนที่จะบุกเข้าสำนักงานของเจ้านายเธอจากนั้นเราก็คงเลิกกันพอเข้ามาถึงที่ทำงานทำไมมันเงียบจังเจนีนหายไปไหนแล้ววสันต์เนี่ยก็เจอเธอนอนสลบอยู่มีรอยโดนตีเข้าที่หัวรปภเองก็โดนตีจนสลบโฮมก็ไปดูเก้าอี้ของแมกเนซูนมันยังอุ่นๆอยู่เลยแสดงว่าเขาเพิ่งลุกออกไปโฮมก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ได้ไปกินข้าวแต่ว่าเขาได้กินน้ำหอมของแคลเดอราลูนวสันต์ก็บอกว่าแมรี่ก็ใช้กลิ่นนี้โฮมคิดว่าไม่ใช่ของแมรี่หรอกมันมีอีกคนหนึ่งที่ใช้กลิ่นนี้เหมือนกันโฮมให้วสันต์เฝ้าเจนีนเอาไว้เขาก็ขึ้นไปตามหาแมกเนซูนก็เจอเขาตอนนี้กำลังโดนขู่ฆ่าอยู่โฮมก็เดินเข้ามาบอกว่านี่ถ้าจะฆ่าใครสักคนก็น่าจะเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมหน่อยนะคุณผู้หญิงแมกเนซูนก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่คุณผู้หญิงโฮมก็อ้าวแล้วนี่ใครพอหันมาเธอก็คือแมรี่ตอนที่โฮมวิเคราะห์แมรี่ว่าเธอเนี่ยเป็นจอมโกหกแต่ก็ไม่นึกว่าจะมาเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแมรี่ก็ถามว่าวัสันอยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหมโฮมก็บอกว่าใช่ตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างแมรี่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เขากุมความลับของคุณเอาไว้มาบอกกันตรงๆก็ได้ให้พวกเราช่วยเถอะแมรี่เธอก็บอกว่าโฮมถ้าคุณเดินมาอีกแค่ก้าวเดียวคุณโดนยิงแน่โฮมก็ไม่เชื่อเขาก็เดินเข้าไปแล้วเขาก็โดนยิงตอนนี้สมองของโฮมเริ่มประมวลผลอัตโนมัติว่าเขาเนี่ยควรล้มตัวไปข้างหน้าหรือควรล้มตัวไปข้างหลังโฮมเขาโดนยิงจริงๆแต่ว่ากระสุนไม่ได้ทะลุตัวถ้าเขาล้มไปข้างหน้าแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงให้เลือดไหลออกมาเร็วขึ้นทำให้มีโอกาสตายแต่ถ้าล้มไปข้างหลังแรงโน้มถ่วงก็จะช่วยดึงเลือดของเขาไม่ให้ไหลเร็วจนเกินไปหลังจากนั้นจะขึ้นอยู่กับเรื่องความตื่นตระหนกของสมองถ้าตื่นตระหนกมากหัวใจก็จะเต้นแรงจะทำให้เลือดสูบฉีดเยอะแล้วก็ทำให้เลือดออกมากเพราะงั้นต้องคิดเรื่องที่ทำให้จิตใจสงบมันจะช่วยให้รอดมาได้ สักพักวัตสันก็เดินเข้ามาก็เจอโฮมโดนยิงอยู่แล้ว ส่วนแม็กเนซุนก็แค่โดนทุบไม่ได้โดนยิง โฮมก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาล แต่เขาก็รอดมาได้พอเห็นว่าโฮมฟื้นวัตสันก็เดินออกมาบอกแมรี่ว่าเนี่ยเขาฟื้นแล้ว แต่ว่าคำแรกที่โฮมพูดก็คือแมรี่แมรี่ก็เดินมาบอกโฮมว่าห้ามบอกเรื่องที่มันเกิดขึ้นให้วัตสันรู้แล้วกัน แต่ว่าตอนนั้นโฮมยังสลึมสลืออยู่ พอเขารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งก็เจอเจนีนั่งรออยู่ แต่ที่มาเนี่ยก็เพื่อจะมาด่าโฮมเนี่ยแหละเรื่องที่หลอกใช้เธอ แต่มันก็มีข้อดีอยู่ มันก็ทำให้เธอดังขึ้นมา แล้วก็ได้ออกข่าวไปด้วย เพราะงั้นเธอก็เลยถือว่ามันหายกันแล้วกัน เธอก็เลยขอตัวก่อนเพราะว่าต้องไปออกรายการอีก แล้วที่โฮมอยากรู้จริงๆ ก็คือแมรี่เนี่ยเป็นใครกันแน่ ส่วนวสันต์ตอนนี้ก็พาสารวัตรมาเยี่ยมโฮม แต่เปิดมาก็ไม่เจอใครแล้ววสันต์ก็เลยโทรบอกแมรี่ด้วย เพื่อให้ช่วยตามหาโฮมอีกทีหนึ่ง ทุกคนก็พยายามหาว่าโฮมจะไปหลบตรงไหนได้มั่งวสันต์คิดว่าโฮมน่าจะรู้ว่าใครเป็นคนยิงเขา เพราะว่ากระสุนมันถูกยิงจากด้านหน้า แต่ว่าทำไมโฮมถึงไม่บอกพวกเราว่าใครเป็นคนยิง สารวัตรก็คิดว่าบางทีโฮมอาจจะอยากตามรอยด้วยตัวเอง แต่วสันต์คิดอีกอย่างหนึ่งไม่แน่โฮมอาจจะอยากปกป้องคนที่ยิงเขาก็ได้ แต่ว่าเขาจะไปปกป้องไอ้คนนั้นทำไม เขาเนี่ยคือเชอร์ล็อกโฮมมันเคยสนใจอะไรที่ไหน วสันต์ก็มานั่งเก้าอี้ตัวเดิมของเขา เขาก็งงทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ก็เลยถามป้าว่าโฮมมันรู้ได้ไงว่าเขาจะย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วตอนนี้โฮมก็โทรมาหาวัตสัน ส่วนวัตสันก็มองไปที่ขวดน้ำหอมแคลเดอร์ลาลูน เหมือนวัตสันจะคิดอะไรได้ แมรี่เธอก็เดินหาโฮมไปเรื่อยๆ มันก็มีคนบอกเธอว่าโฮมน่าจะอยู่แถวๆนี้ จนมาเจอขี้ยาคนหนึ่งไอคนนี้ที่เคยอยู่กับโฮมเขาก็เอาโทรศัพท์มาให้เพราะว่าโฮมเป็นคนฝากไว้ แมรี่ก็เลยถามว่านี่รู้ได้ไงว่าเธอจะตามหาโฮมจนเจอ ก็แมรี่เป็นคนฉลาดไง แค่ปล่อยข้อมูลนิดๆหน่อยๆคุณก็ตามหาจนเจอแล้ว โฮมให้แมรี่ดูที่บ้านหลังนี้ ถ้าดูแค่ภายนอกเนี่ยมันก็เป็นบ้านตามปกติ แต่ว่าฉากหน้าเนี่ยมันก็เป็นแค่บ้าน ส่วนฉากหลังมันเอาไว้ทำรถไฟใต้ดิน ฟังดูคุ้นๆไหมแมรี่ มันก็เหมือนสิ่งหลอกลวงนั่นแหละ ข้างหน้าเป็นอีกอย่างหนึ่งส่วนข้างหลังก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง โฮมก็บอกให้แมรี่เข้ามาในบ้าน ก็ดูเหมือนว่าโฮมกำลังนั่งรออยู่ เธอก็ถามว่าตกลงโฮมต้องการอะไรกันแน่ โฮมบอกว่าชื่อแมรี่มอร์สแตน เกิดในเดือนตุลาปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง แต่ว่าชื่อนี้ตายไปแล้วเมื่อ ห้า ปีก่อน แล้วคุณเนี่ยก็ยึดชื่อนั้นมาใช้ แมรี่รู้วิธีอ่านรหัสตอนที่วสันต์โดนจับเผาไฟ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณก็ความจำดีผิดปกติ ตอนนั้นตอนที่นายพลกำลังจะโดนฆ่า ขนาดผมเองที่เป็นเชอร์ล็อกโฮมยังจำห้องที่นายพลอยู่ไม่ได้เลย แต่แมรี่กลับจำได้ โฮมให้แมรี่โชว์ให้ดูหน่อย ว่าเธอเนี่ยยิงปืนแม่นขนาดไหน แมรี่เธอก็หยิบเหรียญแล้วก็ยิงใส่เหรียญกลางอากาศ จากนั้นโฮมก็เดินออกมา แล้วก็ขอดูเหรียญที่ยิง แมรี่เธอก็คิดว่าอ๋อไอที่นั่งอยู่ตรงนั้นมันเป็นหุ่นนี่เอง เธอก็ว่าแล้วพอหยิบเหรียญขึ้นมาดูแมรี่เธอยิงแม่นมาก แสดงว่าตอนนั้นตอนที่แมรี่ยิงโฮมมันก็เป็นแค่การยิงไม่ให้โดนจุดตาย โฮมก็เลยไม่ตาย แค่เป็นการยิงให้ส่งเข้าโรงพยาบาลเฉยๆ โฮมตกลงรับคดีของแมรี่ เขาก็ถามว่าทำไมไม่มาหาเขาตั้งแต่แรก แมรี่บอกว่าเพราะว่าต้องปิดบังวัตสันไง ถ้าเขารู้ความจริงทั้งหมดก็คงรับไม่ได้ และเราทั้งสองคนก็คงเลิกกัน แล้วเธอก็ไม่ยอมให้เรื่องแบบนั้นมันเกิดขึ้นแน่นอน โฮมก็เลยให้แมรี่ไปคุยกับวัตสันเองแล้วกัน เพราะว่าวัตสันนั่งฟังอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว ทั้งสามคนก็กลับไปที่บ้านของโฮม โฮมก็บอกให้วัตสันใจเย็นก่อน ลองดูที่แมรี่ดีๆ ตอนนี้เธอเป็นอะไร ก็แค่คนโกหกคนหนึ่งไงโฮม ไม่ใช่แล้ววัตสัน ตอนนี้เธอเป็นอะไร วสันต์ก็เลยหยิบเก้าอี้มาให้แมรี่นั่งเพราะว่าทุกคนที่เป็นลูกค้าของเราจะมานั่งที่นี่แล้วก็เล่าปัญหาของพวกเขาให้เราฟังพอเล่าเสร็จพวกเราจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยแมรี่ก็มานั่งเก้าอี้ตัวนั้นตามที่บอกเธอก็เอาแฟลชไดรฟ์มาให้ในนี้จะเป็นข้อมูลทั้งหมดเป็นอดีตของแมรี่แต่ว่าแมรี่ขอร้องว่าอย่าอ่านต่อหน้าเธอก็พอเพราะว่าเราทั้งสองคนคงเลิกกันแล้ววสันต์ก็คงยังอ่านไม่จบด้วยซ้ำเธอก็หันไปถามโฮมว่านี่รู้เรื่องของเธอมากแค่ไหนโฮมดูจากทักษะของแมรี่เธอน่าจะเป็นหน่วยข่าวกรองของอังกฤษแล้วก็กำลังหนีบางอย่างแมกนีซูนก็ดันรู้ความลับของคุณและนี่ก็เป็นเหตุว่าทำไมคุณถึงไปฆ่าเขาแมรี่ก็บอกว่าใช่เพราะว่าสิ่งที่แมกนีซูนมันรู้มันจะทำให้เธอเข้าคุกได้ตลอดชีวิตก็เลยต้องไปฆ่าเขาซะวสันต์ก็บอกว่าแจ๋วนี่เมียเราเป็นมือสังหารเลยเนี่ยทำไมเขาไม่เคยสังเกตได้มาก่อนเลยแมรี่ก็บอกว่าก็อย่างที่โฮมพูดคุณเนี่ยสังเกตเห็นอยู่แล้วแล้ววสันต์ก็เป็นคนเลือกเธอเองเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่วสันต์ชอบชีวิตแบบคนธรรมดาเนี่ยมันน่าเบื่อไงโฮมก็เลยบอกว่างั้นเอกสารที่แมกนีซูนมีมันก็เลยทำให้คุณกังวลใช่ไหมแล้วคุณก็อยากได้มันคืนแล้วทำไมโฮมต้องมาช่วยฉันด้วยโฮมบอกว่าก็เพราะแมรี่ช่วยเขาไว้ไงตอนที่เจอแมรี่อยู่กับแมกนีซูนแล้วพยายามจะฆ่าเขาถ้าตอนนั้นแมรี่ฆ่าเขาทิ้งโฮมก็จะกลายเป็นพยานที่ส่งแมรี่เข้าคุกและตอนนั้นถ้าเป็นแมรี่จะทำอะไรได้คำตอบง่ายๆก็คือฆ่าเราทั้งคู่แล้วเธอก็หนีไปแต่แมรี่กลับไม่ทำแมรี่เลยแค่ยิงโฮมให้เข้าโรงพยาบาลแทนแต่ว่าเอาไม่ถึงตายเพื่อซื้อเวลาให้มาต่อรองกับแมกนีซูนอีกทีหลังและถ้าเธอจะหันไปฆ่าแมกนีซูนก็ไม่ได้เพราะว่าวสันต์จะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยทันทีและแมรี่ก็คิดว่าแมกนีซูนเนี่ยมันน่าจะมาจัดการคุณได้ด้วยตัวเองแทนที่จะไปแจ้งตำรวจจากนั้นแมรี่ก็หนีออกมาวัสันต์ก็ถามว่าแล้วเธอไปช่วยชีวิตโฮมตอนไหนก็แมรี่เป็นคนเรียกรถพยาบาลมาไงวสันต์บอกว่าเขาเป็นคนเรียกเองโฮมบอกว่าไม่ใช่แมรี่เป็นคนเรียกก่อนเพราะว่าวสันต์เนี่ยไม่ได้เจอโฮมภายในห้านาทีถ้าฝากชีวิตเขาไว้ที่วสันต์ป่านนี้คงตายไปนานแล้วแล้วเวลารถพยาบาลเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุจะใช้เวลาประมาณแปดนาทีหน่วยของรถพยาบาลก็มาที่บ้านของโฮมเพราะว่าโฮมเป็นคนเรียกมาเองตอนนี้เขารู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ไหวที่ฝืนออกมาจากโรงพยาบาลจากนั้นโฮมก็ถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลแล้วหลายเดือนต่อมาก็เป็นวันคริสต์มาสไมคอฟโฮมก็มาที่บ้านแมรี่เองก็มารออยู่ที่นี่ด้วยหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยวสันต์ก็แทบไม่ได้คุยกับแมรี่เลยแต่วันนี้ที่เขาจะบอกก็คือเขาเนี่ยไม่ได้อ่านข้อมูลที่เป็นอดีตของแมรี่เลยเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรจากนั้นทั้งคู่ก็ดีกันส่วนโฮมก็มาคุยกับไมคอฟหน้าบ้านไมคอฟก็เลยถามว่าทำไมโฮมถึงอยากเล่นงานแมกนีซูนจังเลยโฮมก็บอกว่าเพราะว่าไอคนนี้มันชอบเล่นงานคนที่ทำอะไรเขาไม่ได้ไงด้วยวิธีการแบล็กเมย์แล้วนายเนี่ยชอบด้วยไงคนที่ใช้วิธีการแบบเนี้ยอ้าวก็เขาไม่เคยก่อความเสียหายเกินไปหรือไม่บางทีปัญหาที่เขาก่อมันก็มีประโยชน์กับเราวสันต์ที่กอดกับแมรี่อยู่อยู่ดีๆเธอก็ร่วงลงไปโฮมก็เดินมาเรียกวสันต์ให้ไปลุยกันได้แล้วแล้วสาเหตุที่ทุกคนสลบกันหมดโฮมเป็นคนสั่งให้คนที่ชื่อวิกกี้ไอ้ขี้ยาที่โฮมรู้จักเนี่ยวางยาทุกคนในบ้านแล้วพวกเราจะไปเจอแมกนีซูนกันเพราะว่าเขามีข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้โฮมนัดเจอกับแมกนีซูนตอนนั้นโฮมยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วที่อยากเจอกับเขาก็เพราะว่าโฮมเนี่ยอยากจะเห็นแอปเปิลดอร์ ที่เป็นที่เก็บข้อมูลของแมกนีซูนทั้งหมดโฮมก็คิดออกแล้วว่าไอ้ข้อมูลที่เก็บไว้จริงๆมันก็น่าจะอยู่ในแว่นตาของเขาพอลองเอาแว่นตามาใส่ดูไอ้แว่นตานี้มันแว่นตาธรรมดานี่หว่าแมกนีซูนเนี่ยก็บอกว่าได้ถ้าโฮมอยากเห็นจริงๆมันก็ต้องมีอะไรมาแลกแล้วโฮมเนี่ยจะเอาอะไรมาแลกล่ะโฮมก็เลยบอกว่างั้นจะเอาไมครอฟมาแลกเขาก็ขโมยคอมของไมครอฟมาจากนั้นไม่นานแมกนีซูนก็ส่งฮอมารับทั้งคู่โฮมก็ถามวัตสันว่านี่จะไปด้วยกันหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่เราจะทำตอนนี้มันอันตรายสุดๆถ้าเราพลาดเราก็จะกลายเป็นกบฏของประเทศอังกฤษทันทีแล้วบ้านใหม่ของเราก็จะอยู่ในคุกกันแล้วที่สำคัญเลยเราคงเอาชนะเขาไม่ได้โฮมวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะเฮ้ยก็ใช่แล้วนี่ได้เอาปืนมาหรือเปล่าโหไอโฮมใครมันจะพกปืนมาบ้านพ่อแม่นายในวันคริสต์มาสวะโฮมก็บอกว่ามันอยู่ในเสื้อคลุมใช่ไหมอ่ะใช่มันอยู่ในเสื้อคลุมงั้นเราก็ไปที่ Appledore กันเรื่องที่วัตสันเคยโดนจับเผากองไฟมันก็เป็นฝีมือของแมกนีซูนเนี่ยแหละเขาเป็นคนทำเองและทั้งหมดที่ทำก็เพื่ออำนาจไมครอฟจุดอ่อนของเขาก็คือน้องชายนักสืบขี้ยาที่มีชื่อว่าโฮมส่วนโฮมก็มีจุดอ่อนก็คือเพื่อนรักของเขาที่มีชื่อว่าวัตสันส่วนจุดอ่อนของวัตสันก็คือแมรี่ที่เป็นเมียของเขาและถ้าเราสั่งแมรี่ได้ก็คือสั่งไมครอฟได้โฮมเอาคอมของไมครอฟมาให้แต่ว่าด้านในเนี่ยมันมี password ฉะนั้นข้อแลกเปลี่ยนของ password ก็คือเอาข้อมูลที่ใช้ข่มขู่แมรี่ส่งข้อมูลพวกนั้นมาแต่ว่าแมกนีซูนเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าโฮมมีแผนอะไรที่มาที่นี่ในโน้ตบุ๊กของไมครอฟมันก็มีข้อมูลลับระดับประเทศเยอะแยะแล้วก็คงมี จี พี เอส ด้วยและอีกไม่นานเจ้าหน้าที่ของรัฐก็คงมุ่งมาที่บ้านหลังนี้จากนั้นก็คงจับเขาไปติดคุกและไอ้คนพวกนั้นก็คงหาข้ออ้างทุกอย่างเพื่อที่จะค้นบ้านหลังนี้เพื่อหา Appledore ส่วนโฮมไมครอฟก็คงช่วยให้รอดจากคุกมาได้โฮมก็ถามว่าแล้วนี่ถ้าคุณรู้อยู่แล้วแล้วทำไมถึงยอมให้พวกเราเข้ามาก็เพราะว่าเชอร์ล็อคโฮมทำพลาดไงงั้นเดี๋ยวจะเปิด Appledore ให้ดูแล้วกันแล้วในห้องนี้ก็คือที่ที่เก็บข้อมูลทั้งหมดเอาไว้พอเปิดห้องมามันก็มีแค่เก้าอี้ตัวเดียว Appledore เนี่ยมันก็คือห้องสมุดที่อยู่ในสมองของแมกนีซูนเองโฮมก็น่าจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วนี่วิธีการเก็บข้อมูลไว้ในหัวที่พวกเราเนี่ยจะไม่มีวันลืมมันแค่นั่งตรงนี้แล้วก็หลับตาจากนั้นก็เดินไปหาข้อมูลที่อยู่ในหัววสันก็ถามว่านี่มันก็แค่ความทรงจำมันไม่มีเอกสารจริงๆให้มันพิสูจน์นี่แมกนีซูนก็เลยบอกว่าลืมแล้วหรือไงว่าเขาเป็นใครเขาเนี่ยเป็นเจ้าของสำนักข่าวจะเอาเอกสารมาพิสูจน์ทำไมเราก็แค่ตีพิมพ์ข้อมูลนั้นออกมาทีนี้ก็รอเวลาที่ทั้งสองคนจะโดนจับเพราะว่าไปขายความลับของรัฐบาลตอนนี้โฮมก็เออไปแล้วส่วนวสันเขาก็ยังไม่เข้าใจกับอีกแค่รู้ความลับมันจะเอามาทำอะไรได้แมกนีซูนเนี่ยก็ยังไม่ตอบส่วนโฮมเนี่ยก็รู้แหละวิธีจะใช้ความลับของคนอื่นเนี่ยทำยังไงแมกนีซูนขอดีดหน้าวัตสันหน่อยและเดี๋ยวจะบอกให้ว่าใช้ความลับยังไงเพราะว่าเราเนี่ยรู้ว่าแมรี่ทำร้ายใครแล้วก็ฆ่าใครมาบ้างและพวกเราก็รู้ว่าจะหาตัวคนที่ตามล่าแมรี่ได้ที่ไหนเพราะว่ามีทั้งเบอร์แล้วก็ที่อยู่พร้อมติดต่อทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในหัวแล้วแล้วถ้าโทรหาพวกนั้นตอนนี้ชีวิตคู่พวกคุณก็คงพังทันทีและนี่ก็คือสิ่งที่ใช้ควบคุมคนมันก็แค่มีความรู้แค่นี้แหละตำรวจก็พากันมาที่บ้านหลังนี้ไมครอฟเองก็มาด้วยวสันก็เลยถามโฮมว่าแล้วพวกเราเนี่ยจะเอาไงกันต่อดีแมกนีซูนก็บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนร้ายแล้วก็ไม่ได้มีแผนชั่วอะไรเลยเขาก็แค่เป็นนักธุรกิจเฉยๆโฮมก็คิดออกแล้วว่าจะทำยังไงดีเขาก็เลยหยิบปืนมาจากวสันแล้วก็ยิงแมกนีซูนจนตายแล้วก็ฝากบอกแมรี่ด้วยนะว่าตอนนี้เธอปลอดภัยแล้วส่วนไมครอฟเองก็เข้ามาประชุมว่าจะจัดการกับโฮมยังไงดีเพราะว่าถ้าจับเขาติดคุกมันก็ไม่มีคุกไหนที่ขังเชอร์ล็อคโฮมได้แน่นอนแล้วก็คงมีการก่อจลาจลทุกวันทางที่ดีที่สุดเนี่ยก็คงต้องเนรเทศออกจากประเทศถ้าคุณหญิงสมอลวูดอนุมัติเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาและแน่นอนเธอก็ต้องเห็นด้วย ทั้งแมรี่กับวัตสันก็มาส่งโฮมวัตสันก็ถามโฮมว่าแล้วนี่จะไปไหนต่อโฮมก็บอกว่าจะไปทำงานให้ไมครอฟอยู่แถวๆยุโรปนู่นน่าจะประมาณอีกหกเดือนคุยกันสักพักทั้งคู่ก็ลากันไปโฮมก็ขึ้นเครื่องบินไปนอกประเทศแล้วทุกคนที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้ก็มีสีหน้าตกใจกันทุกคนเพราะว่าทีวีทุกช่องในประเทศออกอากาศช่องเดียวกันหมดไมครอฟเองก็รู้เรื่องแล้วเหมือนกันเขาก็เลยโทรไปหาโฮมก็ถามว่าเป็นไงบ้างการเนรเทศโฮมก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เพิ่งออกมาได้สี่นาทีเองเนี่ยไมครอฟบอกให้โฮมบินกลับมาเพราะว่าตอนนี้มีคนต้องการตัวนายด่วนเลยโฮมก็ถามว่าใครประเทศอังกฤษไงตอนนี้เมอริอาตี้มันก็กลับมาแล้วแล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็สำหรับใครที่ดูกันมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยถ้าอยากเป็นกำลังใจอยาก donate ก็ donate กันเข้ามาได้นะครับตามเบอร์ True Money ที่อยู่ด้านล่างเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ